สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาติดตามเบิ่งข้าวตัดใบ เป็นข้าวหอมมะลิ กข15 ครับ นาแปลงนี้ เป็นนาที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งนาป่าสะแบง อยู่หนองสวง บ้านคอนกำ ตำบลคอนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ พื้นที่นาจำนวน 10 ไร่ เริ่มหว่านข้าววันที่ 13 เดือนพฤษภาคม 2567 ครับ เป็นข้าวนาปี ข้าวไวแสง เริ่มตัดต้นข้าวเทื่อแรกตอนอายุข้าว 60 มื้อครับ นาแปลงนี้ตัดครั้งเดียว ตัดเมื่ออายุต้นข้าว 60 วัน ตัดประมาณวันที่ 14 15 16 กรกฎาคม 2567 ครับ นับจากมื้อหว่านข้าวมาก็ประมาณ 60 มื้อครับ โดยประมาณ สำหรับมื้อนี้ครับ วันที่ 3 กันยายน 2567 หว่านปุ๋ยรับรวงเรียบร้อยครับ หว่านปุ๋ยไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ 10 มื้อครับ หว่านปุ๋ยรับรวง ใส่สูตร 15 15 15 จำนวน 4 กระสอบครับ ผสมกับสูตร 0 0 40 1 กระสอบ รวมเป็น 5 กระสอบครับ พื้นที่ 10 ไร่ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่ ให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าของข้าวตัดใบ ใส่ปุ๋ยรับรวงเรียบร้อยครับ ทุ่งนาป่าสะแบงครับ พาพี่น้องมาติดตามข้าวตัดใบ ของแปลงนาเกษตรอินทรีย์ครับ สารเคมีไม่ได้ใช้ แต่บ่ได้อินทรีย์ 100% ครับ เพราะว่ายังใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ ใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก คิดก่อน เฮ็ดก่อน เห็นผลก่อน ประสบผลสำเร็จก่อนครับ คิดก่อนทำก่อน ย่อมได้เปรียบเสมอ คิดแล้วเฮ็ดครับ คิดแล้วลงมือทำ ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ด เฮาก็จะบ่เห็นผลครับ โอกาสเป็นของเรา โอกาสเท่าๆ กันครับ ทุกคนมีโอกาสเสมอภาค โอกาสเท่าเทียมกัน ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดจะคิดก่อน เฮ็ดก่อน คนที่คิดก่อนทำก่อน ย่อมได้โอกาสที่ดีกว่าเสมอ อย่างน้อยก็เห็นปัญหา เห็นแนวทางพัฒนา เห็นแนวทางแก้ไข การลงมือเฮ็ดบ่ได้ราบรื่นเสมอไปครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงมือทำ ย่อมมีปัญหา ย่อมมีอุปสรรคตามมาเสมอ การแก้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาอุปสรรคที่เราเจอคืออะไร แนวทางการแก้ปัญหาจะเป็นจั่งใด ต้องดูที่หน้างาน นั่นคือต้องเบิ่งสภาพจริงครับ ดูสภาพจริง เฮาเจอปัญหาก่อน เฮาแก้ปัญหาก่อน เฮาประสบผลสำเร็จก่อนครับ ไม่มีอะไรที่จะไม่เจอปัญหา เฮ็ดนาคือกันครับ ทำนาก็เจอปัญหา ฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดเฮาจะเอาปัญหาอุปสรรค มาเป็นแรงจูงใจในการเฮ็ดงาน อย่าท้อครับ การทำนา อย่าท้อ อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตครับ ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จได้ต้องลงมือทำ สำหรับการเฮ็ดนา บ่มีคำว่าได้ผล 100% ครับ นาหนึ่งแปลง ก็จะมีบางส่วนที่เสียหายบ้าง มีบางส่วนที่ไม่สมบูรณ์บ้าง ฉะนั้น การลงมือเฮ็ดหยังก็ตามครับ อย่าไปคาดหวังผลว่าจะได้ 100% เต็ม ถ้าดูภาพรวม ผลออกมาดี ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ ส่วนปัญหาปลีกย่อย เฮาก็แก้ไปตามลักษณะของปัญหาครับ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ แล้วส่วนที่เป็นปัญหาก็จะดีขึ้น ฉะนั้นการเฮ็ดนาแปลงนี้คือกันครับ ข้าวบ่ได้งามเสมอกันทั้งแปลง ก็จะมีบางส่วนบ้างที่มีปัญหา พื้นที่บางส่วนอาจจะสูงเกินไป เฮ็ดให้วัชพืชขึ้นมา ข้าวบ่งามปานใด เข้าใจนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่ผลโดยรวมของนาแปลงนี้ครับ ภาพรวม 90% ครับ ถ้าผลออกมา 90% ผมก็คิดว่าน่าจะประสบผลสำเร็จในระดับสูงสุดแล้วครับ เพราะว่าการประเมินผลโดยทั่วไป 70% ก็ถือว่าดี 80% ก็ถือว่าดีมากแล้ว ถ้า 90 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ ฉะนั้นการทำงานอะไรก็ตาม ไม่มีอะไรที่จะเกิดผล 100% ครับ คอยเบิ่งภาพรวมครับพี่น้องครับ ถ้าภาพรวมออกมาดีก็ถือว่าผ่านครับ การเฮ็ดนาแปลงนี้ก็คือกันครับ ดูที่ภาพรวม Kwang E-Lee ประเมินผล ณ เวลานี้ก็ประมาณ 90% ครับ โอกาสข้างหน้า ความคาดหวังที่เฮาหวังไว้ ก็อาจจะเพิ่มลดได้ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเฮาบ่ฮู้ว่าจะเกิดหยังขึ้น ดูการตั้งท้อง ดูการให้รวง และดูผลผลิตที่ตามมา จากการทำนาปีนี้ คอยติดตามไปกับ Kwang E-Lee อีกรอบหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้น้ำบกน้ำแห้งพอดีครับพี่น้องครับ ฝนทิ้งช่วงมาเป็นระยะเวลาเดือนเศษๆ ครับ เกือบ 2 เดือนที่ฝนทิ้งช่วงมา หลังจากนั้น มีฝนมาครับ ฝนเพิ่งมาได้มื้อวานกับมื้อนี้ครับ ฝนมาได้ 2 วัน ตอนนี้น้ำกำลังพอดีครับ น้ำกำลังพอดี คำว่าน้ำกำลังพอดีนี่หมายความว่า ระดับน้ำอยู่ประมาณ 20 เซนติเมตรครับ 20 ถึง 30 เซนติเมตร บ่หลายครับ น้ำบ่ถึงครึ่งแข้งครับพี่น้องครับ ลงไปแล้ว เบิ่งไปแล้ว สำหรับต้นข้าวระดับสูง ยอดข้าวอยู่ที่ระดับเอวครับ ระดับเอวก็ประมาณ 1 เมตรครับ ข้าวสูงประมาณ 1 เมตร ก็จะมีใบข้าว ปลาย ใบข้าวครับ ใบข้าวสูงขึ้นมาเพิ่มเติมอีก ประมาณจัก 30 เซนติเมตรครับ ประมาณฟุตหนึ่ง เกือบฮอดหน้าอกครับ จากเอวเกือบฮอดหน้าอก นั่นคือตัวความสูงของใบ แต่ว่าตัวยอด ยอดข้าวสูงประมาณ 1 เมตร ถามว่าข้าวงามบ่ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับนาแปลงนี้ครับ เป็นการลงมือครั้งแรก ปีแรกสำหรับนาแปลงนี้ พื้นที่ 10 ไร่ ก่อนหว่านข้าว ไถกลบตอฟางครับ ไถกลบตอฟาง แต่ว่าในรอบปีที่ผ่านมา ปัญหาก็คือ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อครับ ฟางไม่เน่า ฟางไม่เน่า ฟางไม่เปื่อย ไถกลบก็บ่มีผลหยังสำหรับตอฟาง แต่ว่าก็เฮ็ดให้ดินดีขึ้นครับ เป็นการเปิดหน้าดินตากแดด ฆ่าเชื้อไปในตัว รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกครับ เอาปุ๋ยคอก เอาขี้งัวบ้านเฮานี่แหละครับ มารองพื้นทั่วแปลงนา พี่น้องก็จะเห็นว่าบางหม่องก็จะมีข้าวสูงอยู่ เนื่องจากว่าเฮาเกลี่ยขี้งัวได้ไม่ทั่วถึงไม่ดีพอ ตรงใดที่กองไว้ก่อน ข้าวก็จะงามเป็นหย่อมๆ ตรงใดที่เกลี่ยได้ก็จะเสมออยู่ครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกก่อนที่จะหว่าน ก็เฮ็ดให้ดีขึ้นครับ สำหรับดิน เป็นการปรับปรุงพัฒนาดิน ด้วยการไถกลบตอฟาง และก็ลงปุ๋ยคอกครับ เฮ็ดให้สภาพดินดีขึ้น คำว่าดีขึ้นคือ ไม่เป็นกรด ไม่เป็นด่าง คือบ่เค็มบ่ส้ม ดินบ่เปรี้ยวครับ ดินบ่เค็ม ดินบ่เปรี้ยว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีพอดี ขยับมาอีกมุมหนึ่งครับ ให้พี่น้องได้เห็นความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ของต้นข้าวของนาแปลงนี้ครับ ข้าวก็เริ่มจะกลมครับ เริ่มจะกลม ประมาณอีก 2 สัปดาห์ครับ กลมแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นข้าวที่หว่านหัวปี และเป็นข้าวที่บ่มีปัญหาในเรื่องของการให้ปุ๋ย เพราะว่าหลังจากที่เฮาหว่านข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปล่อยให้ข้าวงามโดยธรรมชาติ กินปุ๋ยคอกที่เฮารองพื้นไว้ครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยงไว้ คำว่าเลี้ยงไว้เนี่ยหมายความว่า เฮาเอาปุ๋ยสูตร 30-00 มาหว่านบางๆ เลี้ยงข้าวไว้ไม่ให้ข้าวเหลืองครับ อย่าให้ต้นข้าวขาดอาหาร หว่านบางๆ ไว้ครับ 30-00 10 ไร่ใส่ปุ๋ยประมาณ 2 กระสอบครับ 10 ไร่ใช้ปุ๋ย 2 กระสอบก็ 100 กิโลกรัม ก็ประมาณ 10 กิโลกรัมต่อไร่ครับ หว่านบางๆ เลี้ยงต้นข้าวไว้บ่ให้ข้าวขาดปุ๋ย หลังจากที่เฮาตัดใบไปแล้ว หว่านปุ๋ยสูตร 30-00 เลี้ยงไว้ครับ ข้าวก็จะไม่เหลือง ข้าวบ่เหลืองบ่งันครับ ข้าวบ่เหลืองบ่งัน ข้าวได้กินปุ๋ยตลอดเวลา ข้าวใบไม่เฟือย เอาใบเขียวตั้งชันครับ ให้พี่น้องได้เห็น ใบเขียวตั้งชัน โอกาสข้าวจะล้มน้อยมากครับ นอกจากเกิดพายุลมแรงมาเด้อ พายุฝนลมแรง แต่ว่าถ้าเบิ่งสภาพทั่วๆ ไปต้นข้าวแข็งแรงมาก เป็นข้าวตัดใบ ต้องรออีกประมาณ 15 มื้อครับ ข้าวกลมแน่นอน เพราะว่าอยู่ในช่วงของบุญเดือน 10 บุญข้าวสากพอดี ก็รอติดตามกันต่อไปครับ ให้พี่น้องได้เห็นลักษณะของต้นข้าวครับ ข้าวตัดใบก็จะประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่ต้นแข็งแรง แต่ว่าลักษณะของต้นข้าวบ่ค่อยจะแตกกอครับ เนื่องจากว่าเป็นข้าวหว่าน บ่แม่นนาดำครับ ฉะนั้นระยะห่างของต้นข้าวก็จะพอดี มาอีกมุมหนึ่งนะครับ มาอีกมุมหนึ่งครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆ ป่าสะแบงครับ ทุ่งนาป่าสะแบง ให้พี่น้องเห็นข้าวในทุกระยะ ตอนนี้ย่างกลางนาครับพี่น้องครับ อยู่กลางนา อยู่กลางนา ย้ำบอกพี่น้องว่านาแปลงนี้บ่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชครับ บ่ได้ฉีดยาคุมฆ่าหญ้า ปีนี้บ่ได้ใช้สารเคมีในการคุมฆ่าหญ้าครับ เป็นการทำนาแบบธรรมชาติ เอาธรรมชาติคุมธรรมชาติครับ นั่นคือการตัดใบข้าวครับ การตัดใบข้าว ตัดใบในช่วงที่ต้นข้าวแข็งแรงและสมบูรณ์ที่สุด นั่นคืออายุต้นข้าวประมาณ 60 มื้อครับ เดี๋ยวจะกลับหลังไปอีกมุมหนึ่งให้พี่น้องได้เห็นครับ ข้างหลัง แดดอ่อนๆ ตอนเช้าๆ ครับ ประมาณ 7 โมงครึ่งครับ 7 โมงครึ่ง เอาผลการเปลี่ยนแปลงของแปลงนา จะบอกว่าเป็นนาอินทรีย์ปลอดสารพิษก็ว่าได้เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วครับ เพราะว่าเฮายังใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ ยังใช้ปุ๋ยเคมี ยังบ่ได้ใส่อินทรีย์ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ แต่เฮาก็บ่ได้ใช้สารเคมีในการคุมฆ่าหญ้า ยาฆ่าประเภทฉีดบ่ได้ใช้ ประเภทหว่านบ่ได้ใช้ครับ อีกมุมหนึ่งของทุ่งนาป่าสะแบงครับ บ้านคอนกำ ตำบลคอนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ต้นสะแบงของแท้ครับ แปลงฝั่งซ้าย 5 ไร่ แปลงฝั่งขวา 5 ไร่ครับ พื้นที่ 10 ไร่ หว่านปุ๋ยรอบสุดท้าย เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วครับ ประมาณ 10 กว่ามื้อครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเห็นการเปลี่ยนแปลงของข้าวตัดใบ เพราะว่าเคยนำเสนอพี่น้องแล้ว 360 องศาครับ ของแท้ของจริง รอข้าวตั้งท้องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว Kwang E-Lee จะเอามาฝากพี่ฝากน้องให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของข้าวตัดใบหน้าแปลงนี้ครับ ว่าเวลาตั้งท้องจะเป็นจั่งใด เวลาให้ฮวงจะเป็นจั่งใด ผลผลิตจะเป็นจั่งใด รอติดตามกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ